สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ครับมื้อนี้เอา คันนี้ มาใส่ใหม่นะครับใส่ปูนมาลงพุทไธสง สองเจ็ดนะครับเป็นรถใช่ครับนะครับ มือปืนรับจ้าง โดดขึ้นคันนั้นคันนี้อยู่ ยังได้เนาะเพิ่นขายรถเท่าหรอ เปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนมาเอาคันนี้มานะครับตัวนี้เป็นสองเจ็ดนะครับที่สติกเกอร์หลอกเป็นสามจีนะครับ สองเจ็ดเหลืออยู่สองคันนะครับ เนี่ย อันนี้รอคนงานนะครับนัดคนงานแปดโมงสิไปลงทางธกสพุทไธสง อันนี้เอารถนะใช่มาเจ้าของเพิ่น ขี่มอไซค์ตำหมานะครับให้ปลาหักแล้วยกฟ้าถ่ายบ่ได้ ได้สองเดือนแล้วล่ะ อ่ะ รถสารคามใส่ใหม่พยักงามดีว่ะคันนี้ รถเฒ่าแก่ครับผมมีรถสองคันนี่ อีกคันหนึ่งเป็นสามหก มือปืนรับจ้างครับ ลงจากเทเลอร์ก็เอาคันนี้มาครับ โดดขึ้นโดดลงอยู่นี่ ขันอย่างเดียวขันใหญ่ของ จากจังไหนบุต่อไปหนา อันนี้ล่อแลนข่าวสารวันจันทร์ในบุลงเที่ยวนี่แหละสิได้ไปต่อบ่ ไปทางกติดนะครับ ไหว้เก่าไหว้สิบ ไชโย ต้องมีสามสี่ชั่วโมงอ่ะ ไปลง นี่เที่ยวนี้ผมก็ไปถึงสี่ทุ่มครึ่ง ต้องแล้วตีห้าบ่ คนอื่นเขาไปลงตีสามครึ่ง นี่ครับรับรถ เก่า ใส่ปูนมาแต่เมื่อคืนนะครับ หม้อนี่ทุ่มครึ่งนอน อยู่ปั๊มพีทีนะครับเนี่ย ต้นหอดแยกตันเดียวนะครับพุทธไธสง ห่างจากหน้างานประมาณห้าหกโลนี่แหละครับจากนี้ไปห้าหกเจ็ดแปดโลนี่แหละประมาณนี้แหละ ครับ เอาคันนี้มาครับมันก็แล่นดีอยู่ดอกคันนี้ทางเรียบ ถ้าขึ้นหม้อก็ ตายหม้อคือเอารถเก่าคือว่าล่ะ เรียนสู่รถใหม่บ่ได้ ครับผม คลิปนี้ก็มานี่ วิวให้เบิ่ง เป็นมือปืนรับจ้างนะครับ บ่มีรถเป็น ขับประจำนะครับ แต่แกขายรถแล้วก็โดดขึ้นคันนั้นคันนี้ ใจก็อยากหางานใหม่อยู่ดอก นั้นหายากครับ ช่วงนี้ ผู้ใดมีก็แนะนำมาเนี่ยอยู่แถวอำเภอสตึกเลยครับ หางานไปเสาแรงกลับแห่งดี เอ้ย บ่อยากไปลองหรอก เบิ่งก่อนจั่งใดฮะ ถ้าเที่ยเพิ่นซื้อหางคอก มาใส่เทรลเลอร์แล่นไม้ บ่อยากออกปานใดล่ะครับ บ่อยากเปลี่ยนงานปานใดล่ะ เอามีจุดหมายกันสมมุติ เจ้าของเพิ่นเซาก็เพิ่นก็มาขับคืน เจ้าของก็สิ ขับเทรลเลอร์คันเดียวรอแล่นแต่ข้าวสารก็บ่ไหวแล้ว เดี๋ยวถาเบิ่งก่อนครับ <coughs> ถาเบิ่งเจ้าของเพิ่นเซา หาย เพิ่นว่ากระดูกเพิ่นว่าเพิ่นเซาเจ็บแล้วเด้แต่ว่ามันครึ่งเครื่องเพิ่นบ่กล้ายกฝาท้ายนะครับเพิ่นก็เลยบ่กล้ามา เพิ่นเลยว่าให้ผมขับไปก่อน รอเบิ่งเหตุการณ์ว่าจั่งใดบุข้างหน้า คันเพิ่นมาก็ก็สิคืนรถเพิ่นติ รอแล่นแต่ข้าวสารก็ จั่งใดแหล้ว ว่าเจ้าของบ่มีรถเนาะ รับจ้าง แต่ปีใหม่มาแล่นเทรลเลอร์ได้สามเที่ยวคันนี้เที่ยวหนึ่งนี่เที่ยวแรกเนี่ยเอามาเที่ยวแรกนี่ล่ะ ลงแล้วสิได้ไปต่อบ่ อยู่ใกล้พยัคฆ์นำใส่ไม้พยัคฆ์บ่พยัคฆ์มีไม้บ่ ถ้าคนงานแปดโมง จักจั่งใด บอกว่าถือรอลุ้นสิ้นเดือนนี้ล่ะเพิ่นว่าเพิ่นสิ สิ้นเดือนนี้เพิ่นสิมาขับอยู่เพิ่นว่า เพิ่นก็ บ่มีเงินใช้คือกันนะครับ ถ้าเพิ่นมา รอรุ่นสิ้นเดือนนี่ก็เพิ่นมาขับคืนก็ ถ้าเบิ่งนะครับ ถ้าเรียนแต่ข้าวสารผมก็บ่ไหวคือกันแหล้ว อาทิตย์ละเที่ยวสองเที่ยวจั่งซี้ ถ้าได้อาทิตย์ละสองเที่ยวโอเคอยู่ อาทิตย์ละเที่ยวบ่ไหวแล้วครับ ก็แล่นข้าวสารยามบ่มีก็สิดู จักจั่งใดถ้าเบิ่งครับผม ไปะได้เวลาแล้ว ผมสิเอาปูนไปลงครับผม ครับผมมาบอกให้ฟังซื่อมือปืนรับจ้าง เจอกันไหมครับผมคลิปหน้าสวัสดีครับ